ก็สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับช่อง Kanokpicha ที่เราจะมาเริ่มถ่ายคลิปที่ 2 ของช่องกันเริ่มคลิป 2 เราก็ประเดิมด้วย 50 Facts about me เลยเราไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาจะทำตอนไหนแต่ว่าช่องเรามันติด ก็จะทำตอนนี้ตั้งแต่คลิปที่ 2 ของช่องเลยค่ะ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้น อันนี้เราไม่ต้องตกใจเหมือนจัดฉากใช่ไหมใช่เราจัดฉาก คือมันโล่งไปไงให้มันมีอะไรบ้าง แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เราก็จะมีแบบคนที่แบบคอยสัมภาษณ์เราก็คือ เพื่อนที่แบบโบราณโบราณเก่าแก่ คือตอนแรกเราก็ไม่ค่อยสนิทกันหรอกแต่พอแบบกูย้ายมาหมู่บ้านนี้ก็สนิทกันเฉยเลย
ใช่เพราะว่ามาหากันง่าย
แต่ว่าเรารู้จักกันมานานมากแล้ว
เรารู้จักกันมาตั้งแต่ป.5ป.6อ่ะ
ใช่มันชื่อใบตองนะคะ อาจจะได้เห็นในช่องบ่อยๆ เพราะว่าถ้าสมมตินะ เราได้ถ่ายแบบในหมู่บ้านบ่อยๆ หรือว่าแบบ vlog กับเพื่อนบ่อยๆ ก็จะเจอใบตองบ่อย ถ้าใบตองว่าง โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ข้อแรก เราชื่อจีน่า Kanokpicha ปัญญาคณานุกูลนะคะ ที่เราชื่อจีน่าเพราะว่าจอจานกับนอหนูอ่ะมันมาจากพยัญชนะต้นของชื่อพ่อชื่อเล่นของพ่อแม่เรา จอจานอ่ะมาจากชื่อเล่นแม่ นอหนูมาจากชื่อเล่นพ่อใช่ ส่วน Kanokpicha นะคะ Kanokpicha มาจากคำว่ากนกพิษ กนกพิษที่มียอหญิงกรัน มันเป็นชื่อของคนที่เกิดวันศุกร์แบบว่าเป็นชื่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชื่อมงคลของคนที่เกิดวันศุกร์ใช่ แต่ว่าถ้าสมมติใครอยากรู้แบบว่าแบบลึกเจาะลึกเข้าไปอีกลองไป search ดูคำว่ากนกพิษที่มียอหญิงการันกนกพพานสระอิชอช้างยอหญิงการันแล้วแม่ก็เพิ่งมาเติมชอช้างเอ้ยมาเติมคำว่าชาให้มันดูแบบสนอเพราะสนอหูขึ้นแต่ว่าเราไม่รู้ความหมายนามสกุลความหมายของนามสกุลเรา เราอายุ19ค่ะ หน้ายังได้อยู่ เราเกิดวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2545 คศ 02 ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม เรียนอยู่เอกศิลปกรรมการแสดงเพื่อการสื่อสารมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ทำไมเราถึงเลือกเรียนที่นี่เอกนี้ เพราะจุดขายโรงเรียนเนี้ยคือมันอยู่ที่เป็นเอกเอกไปเลยแบบว่าเราชอบอันไหนเราก็เรียนเจาะลึกเกี่ยวกับอันนั้นไปเลย แล้วอีกอย่างที่เราชอบคือวิชาไหนที่มันไม่จำเป็นสำหรับเอกเราใช่ปะอย่างเราขออนุญาตเทียบเอาเอกหมอกับเอกเรามาเทียบกัน เราไม่รู้ว่าชื่อเต็มของเอกหมอคืออะไรเราขออนุญาตเรียกว่าเอกหมอแล้วกัน เอกหมอกับเอกการแสดงอะสมมติเรียนวิทย์เหมือนกัน แต่เนื้อหา เอกหมอก็จะยากกว่าเอกการแสดง เพราะว่าเหมือนแบบโรงเรียนเขาก็แบบ ให้เรียนอันที่เราแบบจำเป็นที่จะเรียนจริงๆ มันก็ความยากความง่ายมันต่างกัน แล้วอีกอย่าง เอกการแสดงเนี่ยแบบว่าเรียนทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าเขียนบทการปรับสีปรับไฟอะไรแบบทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่เราแบบเราชอบมาก คือเราอายุ 19 ที่อยู่ม.6 เพราะว่าเราอะซิ่วจากโรงเรียนเก่ามา เพราะว่าเราเรียนม.4 ที่โรงเรียนเก่าจบมาใช่ไหม แล้วพอเราจะย้ายมามศว เราก็ ไม่สามารถที่จะขึ้นม.5 ได้เลย เพราะว่ามศวอ่ะเขาไม่รับกลางคันเขารับแค่ม.1 กับม.4 ฝ่ายมัธยม ใช่ เราเป็นคนชอบสีม่วงค่ะ ชอบมาก เราเป็นคนถนัดข้างซ้ายค่ะ ทำอะไรก็ข้างซ้าย กินข้าวข้างซ้าย ล้างตูดก็ข้างซ้าย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> แล้วอีกอย่างที่สำคัญคือคนจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ถ้าสมมติเป็นคนไกลตัว เรามีแผลเป็นที่มือข้างซ้าย แบบตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะว่าเราซนแบบตั้งแต่แบบ อายุแบบ 2-3 ขวบ แล้วก็มีถึงทุกวันนี้ สิ่งที่เราชอบในตัวเองที่สุด ถ้าสมมติเป็นอวัยวะก็น่าจะ เป็นแก้ม เพราะว่าคือเราอะจริงๆเราไม่ชอบแก้มหรอกแต่เรารู้สึกว่าภาพจำของเราอะมันคือแก้มไปแล้วตอนเนี้ยเหมือนแบบเอกลักษณ์คือแก้ม ของเราไปแล้ว แล้วอันนี้คือ proud to present ว่าคือเราเป็นคนที่ หน้าแดงง่ายมาก ถ้าสมมติเราเขินหรือเราขำเนี่ย หน้าเราจะแบบแดงมาก ถ้าเป็นเพื่อนในกลุ่มอาจจะรู้เลยว่า ถ้าสมมติจีน่าเขินอะจะเหมือนมะเขือเทศกำลังแตก แบบ เหมือนจะระเบิดอะแบบแดงมากแล้วเราแบบถ้าสมมติว่าเราเดินผ่านคนที่ชอบหรือคนที่ชอบเดินผ่าน ก็คือจะเก็บอาการไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่แบบ เก็บทรงไม่อยู่เลยแล้วก็จะหน้าแดงมากใช่ เรา อันนี้คนไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ เรามีพี่น้อง3คนรวมเราเป็น3คน เราเป็นคนกลาง เรามีพี่สาวแล้วก็มีน้องชายที่คนละแม่ค่ะ แต่ว่าพ่อเดียวกันใช่ สัดส่วนเรานะคะ เราหน้าอกไม่มี แต่ว่าหน้าอก32แล้วก็เอว23 24คือถ้าสมมติไม่กินอะตื่นนอนมาจะ23แล้วก็ถ้ากินหรืออะไรแบบขึ้นได้ถึง24 แล้วก็สะโพก35หรือ3 34หรือ35เราไม่แน่ใจ เราสูง158น้ำหนัก40ค่ะ ของกินที่ชอบ เราชอบกินทุกอย่างที่อร่อย แล้วก็ชอบกินอาหารเผ็ด ใช่เราชอบกินอาหารเผ็ดมากแบบส้มตำปูปลาร้าหรือว่าแบบอะไรแบบเนี้ยเราชอบมาก แล้วก็ไดฟุกุอะไรทุกอย่างที่อร่อยคือแบบเราชอบหมด
เออ
อาหารที่ไม่ชอบเราไม่ชอบอาหารที่มันมีรสจืดแบบ อาหารต่างประเทศที่แบบมันเลี่ยนอะการ์ตูนที่ชอบเราชอบ ลาพันเซลมากมันลาเพนเซลหรือลาพันเซลเราไม่แน่ใจแล้วก็ชอบเจ้าหญิงโซเฟียที่หนึ่งเราจะชอบตื่นตอนเด็กๆอะที่มันจะมีไอเนี่ย ช่อง7อะตอนเช้าอะเออแล้วจะตื่นมาดูแล้วก็มีวาเนโลปี้ แล้วก็อีกอันนึงคือ อะไรวะ เออใช่ชาวเดอร์อีกอันนึงคือชาวเดอร์ กินได้อีกกินได้อีกรู้ไหมชาวเดอร์กินได้อีกชอบมากเพราะ ลองสังเกตนะแบบตัวการ์ตูนที่เราชอบอะส่วนมากจะเป็นสีม่วงหมดเลย ความฝันตอนเด็ก
ความฝันตอนเด็ก
ความฝันตอนเด็กนะคะทุกคนเราอะเคยฝันว่าเราอะอยากเป็นมือปืน เก็ตป่ะว่าแบบการมีปืน เป็นที่ครอบครองอะมันเป็นอะไรการมีปืนเป็นที่การมีปืนนะ ตอนเด็กอะเราฝันว่าเราอะอยากเป็นมือปืนเรารู้สึกว่ามันเท่อะการมีปืนไว้ในครอบครองแล้วก็แบบเป็นผู้หญิงแล้วแบบมีปืน เป็นมือปืนมันเป็นอะไรที่เท่เราก็เลยอยากเป็นแล้วก็พอโตขึ้นหน่อยก็อยากเป็นนักบิน แต่พอเราโง่วิทย์คณิตก็เลยต้องเปลี่ยนความคิดเป็นแอร์โฮสเตส พอเป็นแอร์พอที่เราอยากเป็นแอร์โฮสเตสเพราะว่าเราอะเรียนจีนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบชอบมากเลยนะเราชอบภาษาเราเก่งภาษาแต่เราไม่เก่งพวกวิทย์คณิตเลยแบบอังกฤษเราก็เออมันก็พอได้นะ เออแต่ว่าความสูงเราไม่ถึงความฝันก็ต้องดับไปค่ะสุดท้ายก็มาจบตรง ด้านเนี้ยด้านการแสดงด้านพวกนี้ influ blah blah แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ยุ่งไม่ใช่ไม่ว่าไม่ยุ่งดิไม่ติ่งเกาหลีแต่ว่าติดตามผลงานนะแบบ เพลงไหนที่แบบมันกำลังฮิตหรือมันกำลังแบบ ติดเทรนด์หรืออะไรเงี้ยเราจะรู้จักเราจะร้องได้เราจะผ่านหูแต่ว่าถ้าสมมติแบบซื้อบั้มหรือแบบ ไปดูคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยไม่เคยแบบไม่เลย นิสัยแปลกๆเราไม่รู้ว่ามันคือมันเรียกว่านิสัยไหมแต่ว่าเราอะชอบ กินข้าวแล้วติดปาก แบบติดปากโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ เวลานั่งกินข้าวกับพ่อแล้วแบบมันติดปากพ่อแบบอืมอืมอืม มันติดปากอะเก็ตป่ะแล้วแบบคือโตตอนนี้เราก็ยังเป็นนะยังเป็นอยู่ตลอดเวลาแบบอยู่กับเพื่อนอยู่กับพ่ออยู่คนเดียวบางทีอยู่คนเดียวก็แบบ รู้ว่าแบบติดปากอะไรเงี้ย type ที่เห็นแล้วสะดุดตาไม่คืน <laughs> มันคิดอยู่ภาพอยู่ในหัว type ที่เห็นแล้วเราสะดุดตาถ้าสมมติว่า ถ้าเรายังไม่เคยรู้จักกันเลยนะแล้วแบบเห็นแล้วสะดุดตาเลยอะคือ สูง อย่างแรกคือต้องสูง เราชอบคนผิวเข้ม แล้วก็หน้าคม สูงคมเข้ม แล้วก็ แต่งตัวแบบให้มันเข้ากับเขาที่มันดูดีสำหรับเขาอะแบบแล้วก็เป็นผู้ชายสะอาด ถ้าสมมติว่ามองแบบผิวเผินนะแบบไม่เคยเจอกัน ถ้าเป็นนิสัยเราชอบคนที่ support เรา mindset ดี ทัศนคติดี คือมันรวมแบบทุกอย่างไว้เลยในนั้นแบบคำว่าทัศนคติดี mindset ดีอะ แล้วก็เป็นผู้ชายอบอุ่นแหละ ถ้าสมมติแบบเป็นคนที่พลังบวกเยอะๆ ถ้าสมมติมีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตก็ชีวิตต้องดีขึ้นอยู่แล้วอะก็ดีใช่ คือพวกหน้าตาเราจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่า ถ้าตรง type เราแบบว่ารูปลักษณ์ภายนอกตรง type แต่ถ้าสมมติคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแบบ นิสัยไม่โอเคก็คือ ตือเลย คือไม่เอาเลย แต่ถ้าสมมติ นิสัยดีแต่ไม่ได้ตรง type เราอันนี้เราแบบโอเคเลยโอเคมากๆไม่ซีเรียสเลย แต่การที่แบบเราอยากรู้จักใครคนนึงอะมือคือเราก็อยากรู้จักเขาเพราะแบบหน้าตาเขาดึงดูดปะใช่ไหม
ใช่
แบบ
ใครก็ต้องดูหน้าตาก่อนปะ
first impression ก็คือหน้าตาก่อนเหมือนแบบรูปลักษณ์ภายนอกมันทำให้เราอยากรู้จักกับคนคนนั้นแต่ว่าจะอยู่กันรอดไหมหรือว่าจะแบบไปกันได้ไหมก็ต้องลองคุยหรือแบบนิสัยเนี่ยแหละ จะทำให้เรา รู้นะคะว่าเขาเป็นคนยังไง
สไตล์การแต่งตัวที่ชอบ
อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยคือการ อะไรนะ
สไตล์การแต่งตัวที่ชอบ
สไตล์การแต่งตัวที่ชอบเราชอบ มันพูดไม่ถูกคือเราเป็นคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองแต่งตัวสไตล์อะไรถ้าชอบเราก็จะเอามาใส่แบบ match เราจะชอบแบบว่าเอาตัวใหม่กับตัวเก่ามา match กันหรือแบบเก่าๆมา match กันเพราะเดี๋ยวนี้เขารณรงค์เรื่อง fast fashion นะคะทุกคนใช่ตอนนี้เขารณรงค์เรื่อง fast fashion กัน คนชอบพูดว่าเราอะ taste ดีเราจะบอกเรื่อง taste เราจะมาพูดเรื่อง taste กัน การ taste ดีเมื่อก่อนเราก็ ชอบ เมื่อก่อนเราก็มีความคิดที่แบบคนนี้ taste ดีคนนี้ taste ไม่ดีจริงๆมันไม่มีใคร taste ไม่ดีหรือว่า taste ดีคือมันอยู่ที่รสนิยมหรือความชอบมันแตกต่างกันทุกคนลองสังเกตตัวเองนะ สังเกตจากคนที่เรา follow IG ก็ได้การที่เรา follow IG เนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบ type เดียวกันหมดเลยเหมือนแบบว่าการแต่งตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราอะเสพอะไรที่มันคล้ายๆกันทำให้เราแบบชอบอันนี้แล้วทำให้เรา พูดคำว่า taste ดีกับคนที่เราชอบการแต่งตัวของเขาแต่บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนเรา get ไหมมันไม่มีใคร taste ดีหรือ taste ไม่ดี เราไม่รู้จะพูดยังไงคือเราเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง
ชอบผู้หญิงไหม
คือเวลาเรา ชอบใครเราจะไม่ค่อยมองที่เพศ คือถ้าเราชอบคนนี้ก็คือคนนี้ ก็ชอบคนนี้ แต่ไม่ได้มองที่เพศเท่าไหร่ แต่ยังไม่เคย มีแฟนเป็นผู้หญิงหรือว่าคุยกับผู้หญิง ส่วนที่ผ่านมาเป็นผู้ชายหมดเลยค่ะ เราชอบผมเราที่ไม่ยาวแล้วก็ไม่สั้นประมาณเนี้ย ถ้ายาวสำหรับเราคือยาวเลยแบบ เลยใต้เขาเรียกว่าอะไร ใต้อกมา ใช่ เราชอบประมาณนี้แหละ เราชอบ ไม่สั้นไม่ยาวค่ะ ดาราที่เราชอบ เราชอบพี่ก๊อตจิรายุมาก มากมาก ทั้งทัศนคติทั้งความคิด คือเราไม่รู้หรอกนะว่าแบบว่าจริงๆแล้วเขาแบบพี่เขาเป็นคนยังไง แต่ว่าจากที่เราติดตามหรือว่าดูที่เขาไปออกรายการ การพูดการจาหรือว่า mindset เขาแบบดีมาก ใช่ แล้วก็ติดตามผลงานแล้วก็ รูปลักษณ์ภายนอกก็สูงคมเข้มไงคะทุกคน แล้วก็เราเป็นคนที่ไม่แพ้เลยเลย ไม่แพ้อาหาร ไม่แพ้ คือไม่แพ้อีหยังเลย แต่ว่าแพ้ทางคนเธอ ที่มาของชื่อช่อง YouTube นะคะ ก็คือ Kanokpicha มันเป็นชื่อจริงของเราเลยแบบตรงตัวเลย ทุกช่องทางเราอะส่วนมากอะ จะเป็น Kanokpicha หมดเลย IG ก็ Kanokpicha TikTok ก็ Kanokpicha YouTube ก็ Kanokpicha Clubhouse ก็ Kanokpicha แต่ว่า Facebook ก็ไม่ใช่ มันไม่สามารถตั้งได้อะ Facebook เราเป็นคนที่กินเท่าไหร่มันก็ขึ้นแต่ แก้ม เราก็ไม่รู้ว่าทำไม เรามันไม่ลงตัวเลยแบบถ้ามันกินแล้วมัน พุงมันป่องก็จริงแต่ว่า พอแบบอึหรือว่าแบบถ่ายแล้วมันก็จะแฟบ ไม่ตื่นมาก็แบบแฟบไปเอง แล้วมันก็ขึ้น แก้ม ข้อดีของเรานะคะ เราเป็นคนที่ จริงใจกับคนอื่นมาก แบบให้เต็มร้อย แบบทุ่มให้เต็มร้อยเลย ใช่ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลนะ พอตัวเลย เราอ่ะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมาก มากกว่าตัวเองนี่คือแบบเดี๋ยวมันจะเป็น fact อีก fact นึงก็คือข้อเสียของเราใช่ไหม เราเป็นคนที่แคร์คนอื่นมาก ใช่ ข้อเสียเราเป็นคนที่พูดตรง เราไม่รู้เป็นข้อดีหรือข้อเสียแต่ว่าบางทีมันตรงจนทำให้อีกคนที่ฟังอ่ะดูแบบ
เสียความรู้สึก
แรงอ่ะ เสียความรู้สึกหรือแบบมันดูแรงกับเขาเกินไปแต่บางทีเราแบบเป็นคนพูดตรงแบบไม่ค่อยแบบอ้อมค้อมเท่าไหร่แล้วก็เป็นคนใจร้อน แต่มีเหตุผลนะแต่ใจร้อนใจร้อนแบบมีเหตุผล แต่ใจร้อนมากถ้านี่ขึ้นก็คือแบบ เพื่อนในกลุ่มเคยเห็นมาแล้วค่ะแล้วก็ เป็นคนที่ ถ้าจะเทอะไรอ่ะแบบไม่ทำอะไรก็จะไม่ทำเลยไม่ทำเลยแต่ถ้าจริงจังคือจริงจังเลย เราควรที่จะรวมข้อดีข้อเสียไว้ในข้อเดียวเนาะ แล้วเราก็เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่ชอบคิดมาก คิดไปเรื่อย คิดนู่นนี่นั่น คิดไปเรื่อย เห็นแบบนี้แบบดูเหมือนเราแบบไม่ใส่ใจคำพูดคนใช่ปะ ถ้าคนติดตามเราจะรู้ แต่จริงๆแล้วอะเราเป็นคนคิดมากๆ แบบคิดแล้วคิดอีก คิดจนแบบ เพื่อนจะชอบพูดแบบ โอ๊ยมึงคิดอะไรเยอะแยะขนาดนั้นอะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วคือแบบมันอดคิดไม่ได้อ๋อแล้วเราก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย แบบก็มาดิ แล้วเราเป็นคนที่ไม่ยอมใครด้วยเว้ย เราเป็นคนที่ถ้าสมมติเราผิดอะเราพร้อมที่จะขอโทษ แต่ว่าถ้าสมมติคุณผิดแล้วคุณไม่ขอโทษ แต่คุณแบบแถไปเรื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันตายกันไปข้างนึงเลยค่ะ มาเจอกันหน่อย ของที่เราต้องซื้อน่าจะเป็นของกิน เพราะว่าเวลาเราจะซื้อเสื้อผ้าหรือจะซื้อของอะไรเราจะคิดเยอะนิดนึง เพราะว่าเหมือนแบบของกินอะคือเราหิวเราอยากกินก็คือต้องได้กินอะเก็ตปะเราอิ่มแต่ว่าของถ้าเป็นของใช้เราจะคิดเราไม่ค่อยซื้อทันทีเลยแต่ว่าของกินถ้าเห็นเราอยากกินก็ซื้อทันที คนถามมาเยอะมากว่าเรามีแผนที่จะเข้ามหาลัยอะไร จริงๆอะเราอะไม่อยากพูดเลยเพราะว่าเรากลัวไม่ติดเว้ยแล้วแบบคือบางทีเราก็อยากติดแล้วค่อยมาบอกทุกคนแต่ว่าโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนนี้เราดูไว้หลายที่มาก มีจุฬา นิเทศจุฬา วารสารมท นวัตมสว แล้วก็นิเทศมกรุงค่ะ จะยื่นรอบพอร์ตจุฬามสว แล้วก็มกรุงมทไม่มีรอบพอร์ตก็ต้องสอบเอา แต่ว่าอันดับหนึ่งเลยก็อยากเข้านิเทศจุฬาเพราะว่าเราชอบระบบของเขาแล้วก็แบบ connection หรืออะไรแบบเนี้ยใช่แต่ว่าเราจะเลือกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าแบบเราก็ต้องมีแผนสำรองสำหรับชีวิตเราอะหลายสำรองเลยเพื่อนสนิทในเอกเรามีเพื่อนสนิทในเอกก็ในห้องเดียวกันใช่ไหมห้องเรามี15คนแต่เพื่อนเราในกลุ่มรวมเรามี7คนมีปักกี้มีปิ่นมีเนเน่มีเพนมีจีนมีน้ำแล้วก็รวมเราเป็น7คนค่ะก็เกือบครึ่งห้องแล้วแนวเพลงที่เราชอบจริงๆอะเราอะฟังหมดเลยตั้งแต่แบบเพลงต่างชาติถึงแบบพี่พีเสดิร์ดแบบจีหอยอะไรเงี้ยก็ฟังเราเป็นคนที่ชอบฟังเพลงตามอารมณ์ความรู้สึกตอนนั้นหรือบางทีเขาฮิตอะไรกันก็ฟังบางทีแบบอยากมี feel อยากฟังเพลงเก่าก็ฟังอยากฟังลูกทุ่งก็ฟังอยากฟังอะไรโจโจก็ฟังอยากฟังอะไรที่แบบติดๆก็ฟังก็ฟังหมดทุกอย่างใช่เราเป็นคนชอบวัชราวลีมากๆค่ะแบบเพลงที่เราฟังได้โดยไม่เบื่อเลยคือเพลงสถานีดวงจันทร์เดี๋ยวอาจจะมีแพลนที่จะ cover ด้วยค่ะ เราเป็นคน extrovert ค่ะ ชอบเข้าสังคม ชอบรู้จักสังคมเพื่อนใหม่ๆชอบแล้วก็เป็นคน friendly ด้วย เราเป็นคนที่มีเพื่อนผู้ชายเยอะมาก เพราะด้วยการที่โรงเรียนเก่าเรามันผู้ชายเยอะมากกว่าผู้หญิงอะเนาะแล้วแบบ ตอนที่เราเข้าป.1 เราเป็นรุ่นแรกที่เขารับผู้หญิง เราก็เลยแบบ คือตอนป.1 ก็มีผู้หญิงแค่3คนใน EP อะ จะพูดยังไงดีคือเหมือนโรงเรียนเก่าเราขอไม่เอ่ยนามได้ไหมเพราะว่าแบบเราออกมาแล้วไม่เอ่ยนามเนาะ ก็แบบว่า โรงเรียนนั้นอะเป็นโรงเรียนเคยเป็นโรงเรียนชายล้วนมาก่อนแล้วเขาก็เปิดรับผู้หญิงปีแรกตอนที่เราเข้าไป เปิดรับแค่เฉพาะ EP อะมี3ห้อง MLP อะมี6ห้องเราเป็นผู้ชายหมดเลย6ห้องแต่ว่าแบบเวลาเล่นกันก็มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันทำให้แบบ เรามีเพื่อนผู้หญิงเยอะเอ้ยเรามีเพื่อนผู้ชายเยอะกว่าเพื่อนผู้หญิงใช่สิ่งที่เราชอบทำก่อนนอนคือการที่ เปิดเพลงกล่อมหรือไม่ก็ต้องมีคนคอสายอ่ะ มันทำให้เราติด Clubhouse มาก ไปฟังห้องธรรมะ อาชีพในอนาคต เราตอนนี้นะณตอนนี้เราอยากเป็นเบื้องหลังค่ะแบบ ทำเกี่ยวกับวงการบันเทิงแหละแต่ไม่ใช่เบื้องหน้าแต่เป็นเบื้องหลังเพราะว่า เราอยากทำเบื้องหลังมากกว่าเบื้องหน้า วีรกรรมตอนเด็กก็คือจากโรงเรียนเก่า คือเราอะสนิทกับพี่คนนึงที่ชื่อว่าพี่กันที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน แล้วที่เราได้ไปเรียนโรงเรียนเก่าอะก็เพราะว่า พี่ในหมู่บ้านคนนี้แหละ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่ว่าเราไปเล่นกับพี่เขาบ่อยแล้วพอเรารู้จักกันในหมู่บ้านใช่ปะพักกลางวันอะไรเงี้ยเราก็จะไปอยู่กับพี่เขาเว้ยพี่เขาชื่อพี่กันแล้วแบบพี่เขาก็จะแบบตามภาษาผู้ชายมันก็จะเกเรแล้วโรงเรียนข้างๆโรงเรียนเก่าเราอะเป็นโรงเรียนหญิงล้วน เป็นโรงเรียนหญิงล้วน <laughs> ที่หนึ่งแล้วแบบไปปาก้อนหินใส่โรงเรียนเขาอะแบบตอนพักกลางวันอะเราไปปาก้อนหินใส่เขานั่นแหละแล้วก็ แต่ดีที่เราอะไม่ได้โดนรวบไปด้วย <laughs> เราก็ไม่รู้ทำไมเราถึงไม่โดนแต่ว่าไปปาก้อนหินใส่รั้วโรงเรียนเขาเว้ยแล้วแบบยามโรงเรียนเขาก็แบบเขาก็ว่าอะไรอย่างเงี้ย เทศกาลที่ชอบเราชอบคริสต์มาส คือบ้านเราอะไม่ค่อยจัดเทศกาลตามไม่ค่อยจัดบ้านตามเทศกาลนะแต่ว่า สิ่งที่เราชอบคริสต์มาส สิ่งที่ทำให้เราชอบคริสต์มาสเพราะว่า ใกล้ๆปีใหม่อะพ่อจะพาเข้าเมืองบ่อย แบบว่าไปห้างไปอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นคนที่ชอบแสงไฟ แสงไฟแบบที่เขาจัดตามเทศกาลอะไรเงี้ยเราชอบมากๆ ช่วงเวลาที่ชอบที่สุด เราเป็นคนชอบช่วงพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ตอนกลางคืน เราเป็นคนที่ชอบตอนกลางคืนมาก ไม่รู้ทำไมถึงชอบ เขาเรียกว่าอะไรอะ พอเหมือนตอนกลางคืนเราได้มาอยู่กับตัวเอง เพราะว่าเราจะอยู่ในห้องของเราใช่ไหม ไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับใคร แล้วอีกอย่างคือเราชอบบรรยากาศตอนกลางคืน เราอะชอบนั่งรถตอนกลางคืนมาก ชอบนั่งรถเล่นตอนกลางคืนมาก เรารู้สึกว่าเวลาเรากลับบ้านดึกหรืออะไรเงี้ยเราชอบมากแบบการที่ดูแสงตามท้องถนนหรือแบบอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบฟินอะ แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาติมาก คือสิ่งที่ทำให้เราชอบเลยคือเราจำได้ตอนนั้นพ่อพาเราไปเชียงใหม่หรือเชียงรายนี่แหละตอนเด็กมาก แล้วพาเราไปนิทรรศการดอกไม้ นิทรรศการหนึ่ง เราชอบมากเราจำแบบจำได้เลยเราเข้าไปแล้วเราวิ่งเล่นแบบ มันเป็นบรรยากาศที่แบบหนาวๆแล้วเป็นดอกไม้เต็มไปหมดแล้วแบบ มันไม่มีกลิ่นควันรถมันไม่มีอะไรเลยอะมันรู้สึกว่าเออมันคือที่ของเราอะมันเป็นอะไรที่เราแบบรู้สึกสบายใจที่จะอยู่เรารู้สึกสบายใจมากนะตอนนั้นแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอีกค่ะแต่ว่าจำชื่อเทศกาลไม่ได้ที่มันเป็นเทศกาลดอกไม้อะเราเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศร้อน เพราะว่าถ้าร้อนเราจะหงุดหงิด ที่หงุดหงิดก็เพราะว่าไม่รู้ทำไมเราชอบหงุดหงิดแล้วแบบ เวลาร้อนใช่ปะผมปอยข้างหน้าเราอะมันจะชอบแหมบกับหน้าเราเว้ยแล้วเราก็จะเหมือนเด็กน้อยทารกอะเป็นปะเออเราไม่ชอบอะเราจะหงุดหงิดเนี่ยเริ่มหงุดหงิดแหละเราเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเป็นต้องใช้คำว่าไม่ค่อยเป็น เพราะว่าถ้าสมมุติแต่งหนักๆแบบเขียนอะไรเราเป็นคนเขียนอายไลเนอร์ไม่เป็น ปัดขนตาก็จะเลอะเขียนคิ้วไม่เป็น แล้วก็แค่ลงรองพื้นอะคือโรงเรียนเราเอกการแสดงใช่ปะมันจะมีวิชาแต่งหน้า แค่เราลงรองพื้นอะเรายังลงไม่เนียนอะต้องแบบว่าให้เพื่อนช่วยใช่แล้วก็ถ้าสมมติเราไปข้างนอกก็จะทาแค่ครีมกันแดด tint แล้วก็ลิปใช่แต่ถ้าวันไหนอยากสวยมากก็พยายามที่จะปัดขนตาค่ะเพราะว่าขนตาเราแบบไม่มีเลย ความสามารถพิเศษของเรานะคะ เราไม่รู้ว่า แต่เราก็จะเอามาพูดคือเราอะชอบร้องเพลง เราชอบเต้น แล้วเราก็รำได้รำได้กับรำเป็นมันต่างกัน เรารำได้ แต่ไม่ได้รำสวยคือร้องเพลงได้ร้องได้ แต่มันไม่ได้ไปสุดสักทางเลยอะเข้าใจปะมันไม่สุดสักทางเออชอบร้องเพลงชอบเต้น ชอบรำ acting ได้นะ ไปดูใน TikTok ได้นะคะ นั่นแหละแต่มันไม่สุดสักทางเลยเวลาว่างเรา ก็ไม่ทำอะไรถ้าเกิดมันก็จะไม่ว่าง ไม่ใช่เราชอบทำเราชอบนอน เราเป็นคนเอาจริงป่ะเราเป็นคนขี้เกียจนะ จะขยันกับสิ่งที่มันทำแล้วเรารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่งผลต่ออนาคตเราอะเราจะขยันเว้ย สมมุติแบบช่วงนี้มันทำ port ใช่ปะเราก็จะขยันในการที่แบบทำ port มากเพราะมันส่งผล ต่ออนาคตเราแต่ถ้าสมมติเป็นเรื่องอื่นเราจะขี้เกียจมาก เวลาว่างเราชอบนอนค่ะ แล้วก็นอนฟังเพลงแบบเปิดเพลงดังๆในห้องคนเดียวใช่พ่อก็จะชอบแบบ ว่า เราเป็นคนที่เสียงดังมาก ดังมากโดยที่ไม่ต้องตะโกนเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าตะโกนก็เหมือนแบบเอาโทรโข่ง มาพูดเลยเสียงเหมือนโทรโข่งตอนเด็กๆ ตอนอยู่เรียนเก่าใช่ไหมเรานั่งรถตู้นักเรียนรถนักเรียนแล้วเราอะตะโกนจนแบบเรามีฉายาว่า บ้านขายโทรโข่งเหรออย่างเงี้ย อะไรที่แบบเป็นแสงสีเสียงอะเราจะชอบมากแบบ อะไรแบบบึ้ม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 เงี้ย แต่พ่อเราไม่ค่อยชอบให้เราไปเท่าไหร่ก็ คือคนเรามันไม่เหมือนกันนะ daddy ถ้าพ่อดูอยู่นี่พ่อคงจะแบบ ทำไมลูกสาวกูเป็นแบบนี้วะ <laughs> ของขวัญที่เรารู้สึกว่าแบบไม่ต้องให้เราก็ได้คือให้ก็ได้นะแต่ว่า ไม่ต้องให้ก็ได้คือพวก ช่อดอกไม้ คือพอเราได้มาเราสารภาพนะคนที่เคยให้เรามาเราได้มาพอมันแห้งเราก็ทิ้งแต่แบบบางทีอะเราก็รู้สึกผิดที่แบบเขาอุตส่าห์ให้มานะเว้ยแบบมันมีคุณค่าทางจิตใจแต่แบบมันเก็บได้เยอะมันเก็บยังไงหรอคือบางทีเราอยากให้มันเป็นแบบสิ่งของหรืออะไรที่มันแบบ แบบเก็บได้ตลอดไปอะใช่ เราชอบแบบนั้นมากกว่าแต่ถ้าสมมติเป็นดอกไม้เราไม่รู้ว่าแบบ คือบางทีเราก็อยากเก็บไว้เพราะแบบมันมีค่าทางจิตใจใช่ปะแต่แบบมันแห้งแล้วมันกรอบจนแบบมันร่วงมันแบบ โดนนิดหน่อยก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ช่อดอกไม้หรือดอกไม้เป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่โรแมนติกนะแต่ไม่ต้องให้เราก็ได้ใช่ สัตว์ที่เรากลัว คือเราอะ ก็กลัวเหมือนคนที่เขากลัวกันทั่วไปเช่นจิ้งจกแต่ถ้าจิ้งจกแบบมันอยู่ไกลเราจะไม่กลัวแต่ถ้าสมมติมันอยู่ใกล้หรือมันตัวใหญ่อะไรเงี้ยหรือมันอยู่ในห้องนอนเราเราจะกลัว เราจะไม่เราจะกลัวแมลงสาบแค่ตอนที่มันบิน หรือเราจะกลัวงู ก็ต่อเมื่อ ไม่ใช่งูในสวนสัตว์อะ <laughs> เข้าใจว่าแบบอะไรประมาณนั้นนะอะไรที่มันเป็นแบบ แนวเนี้ยทุกคนแต่ว่าไม่ได้กลัวอะไรเป็นพิเศษเลยก็กลัวเหมือนปกติที่เขากลัวกันอะ เราอะเป็นคนที่ไม่เคยไปต่างประเทศเลย ย้อนไป fact ข้อก่อนๆที่เราบอกว่าเราอยากเป็นแอร์ก็เพราะว่าเราอะอยากไปเที่ยวต่างประเทศเยอะๆแต่เราอะยังไม่เคยไปต่างประเทศเลยทุกคนไม่เคยแต่ว่าเที่ยวใน ไทยประเทศไทยอะบ่อยมาก ชอบภูเก็ตมากค่ะชอบภูเก็ตมาก คือข้อสุดท้ายที่เราอยากพูดมากคือเราอยากขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามเราแล้วก็ บางทีเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยเรามีอะไรดีวะทำไมทุกคนถึงมาติดตามเราเก็ตปะแต่แบบขอบคุณมากๆแล้วก็ เราอยากบอกว่าเราอ่ะไม่ใช่คนที่แบบใสๆนะเราไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยเราเป็นคนที่แบบ ก็เป็นคนทั่วไป ที่แบบพูดคำหยาบกับเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าเราจะทำกับแค่คนที่แบบเราสนิท เราก็จะมีมุมที่แบบจังไรบ้างหรือแบบ <laughs> อะไรแบบนั้นนายเก็ตว่าแต่แบบ เราแค่อยากให้ทุกคนรู้จะได้แบบ รับได้ในสิ่งที่เราเป็นอยากให้ทุกคนชอบในสิ่งที่เราเป็นจริงๆใช่ ก็นี่นะคะคือ 50 facts about Kanokpicha ก็คือจีน่า ก็เราอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรือถ้าสมมุติเราพูดอะไรผิดไปตรงไหนเราก็ขอโทษด้วยเพราะว่าเราเป็นมือใหม่อันไหนที่แบบ มันไม่ดีหรือว่าอะไรก็ คอมเมนต์มาเตือนกันได้เรารับทุกคอมเมนต์แบบว่าจะไม่ดีหรือดีเราจะเอามาปรับปรุงนะคะเพราะว่าเราก็อยากได้ เขาเรียกว่าอะไรอะคำแนะนำจากทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าเราก็ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะมีอีกเมื่อไหร่แต่เร็วๆนี้แหละ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮีย ไปเร็วจีน่า